วิธีการเปิดและปิดจอ Genesis touch ในส่วนวิธีการเปิด 1. เสียบปลั๊กสายไฟฟ้าเข้ากับระบบไฟฟ้าภายในอาคาร 2. เปิดสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังจอ 3. กดปุ่มเปิดที่รีโมทหรือตัวเครื่อง 4. เมื่อเปิดเครื่องเสร็จ หน้าจอจะแสดงโลโก้ Genesis touch และจะแสดงหน้าจอในระบบ Android หรือ Windows ในส่วนของวิธีการปิดคือ 1. หากต้องการปิดเครื่องให้กดปุ่มที่ตัวเครื่อง 1 ครั้ง 2. หลังจากนั้นระบบจะทำการนับเวลาเพื่อปิดเครื่อง